มากเลย
ตอนแรกใหญ่มาก
คราวนี้ผมจะให้ท็อปพี่ท็อปเนี่ยโทรหาเพื่อนของก้อยบ้างได้ไหมของก้อยนี่คือ
เวลวเทีย สวัสดีค่ะพี่ทอง
ครับผมวีครับวีสนิทกับก้อยไหมก้อยเป็นคนประมาณไหนครับ
แข็งแกร่งชัดเจนถ้าให้จีบใครในกลุ่มตัวเองก็คงจีบมัน
อ่า โอเคครับแล้วนี่มีความประทับใจอะไรเกี่ยวกับตัวก้อยไหมสำหรับวีครับ
ถ้าถามวีเลยว่าเพื่อนอะมันเก่งมันเก่งนิสัยดีชัดเจนแบบมันชัดเจนซื่อสัตย์กับความรู้สึก
แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนคนนี้นี่เราเห็นข้อเสียนะว่าอย่างก้อยมีข้อเสียอะไรบ้างสำหรับวี
ก็ชอบสีน้ำตาลมันเหมือนทำตัวแก่บางทีอะ แบบสีมันแก่สีแบบเคี้ยวๆอยู่แล้วก็จะแบบสีน้ำตาลเพราะว่าแก่แก่แล้ว
แล้วคิดว่า ผมเป็นเพื่อนก้อยได้ไหมคิดว่าก้อยจะรับผมเป็นเพื่อนไหม
ต้องเป็นไปตามธรรมชาติตอบไม่ได้คือมันแบบมันต้องมีอะไรให้เป็นไปตามธรรมชาติด้วยนิสัยหรืออะไรเงี้ยก็จริงๆก็เป็นเพื่อนกับคนง่ายนะ แต่ว่าแบบสนิทเข้าใกล้ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าแต่ละคนเราไม่เคย
อืม โอเคไหมอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม
จริงเหรออะไรจริงๆไม่เอาจะจีบมันเหรอ
เฮ้ยเราจะเพิ่มเพื่อนเพิ่มเพื่อนไม่ใช่เพิ่มแต้มมี
มึงวางไปดีกว่ากูว่าละฝรั่ง ก็ไม่ได้ มึงทำได้ดีเพื่อรักนะ
เรือเลยครับผม
อ๋อ
แต่ว่าผมว่าคนนั้นน่าจะเป็นคนที่ดีกับเพื่อนคนนั้นมากๆนี่ เพื่อนแต่ละคนแบบพูดกลับมาดีหมดเลยแต่ก็นั่นแหละถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนจาก close friend ของทั้งสองคน
มันมีความคล้ายๆกัน
มีความคล้ายๆกันผมว่า
ถือว่า positive
โอ้ยดีดีดีแต่ว่านี่ก็คือช่วง close friend ทำให้สองคนได้รู้จักกันประมาณนึงจากเพื่อนสนิทของแต่ละคนครับผม ครับผมช่วงขายเพื่อนครับวันนี้เป็นสินค้าที่ผมอยากจะมีความรู้มากวันนี้ดูกันว่าเราขาย
บีนิเวเป็นเครื่องสำอางที่ก็แบบดี
ทำด้วยกัน
ทำด้วยกันเพราะว่าปีนึงตอนเดือนกันยายน ถ้าเราให้คนใช้เพราะปกติคนชอบคิดว่าเครื่องสำอางใช้กับผู้ชาย ทำไมก็ยังทำให้มีความใจนะ อันนี้คือมันเป็นอะไร
ครับ
ที่มันเคยบอกว่าจริงจังอะเยอะมากแล้วกู follow ไปแล้ว